ในช่วงสุดสัปดาห์นี้โดยเฉพาะวันที่ 26 ตุลาคม เป็นวันไฮไลท์ของการประชุม
ค่ะ
สุดยอดผู้นำอาเซียน เนื่องจากว่าทำเนียบขาวยืนยันแล้วว่าโดนัลด์ทรัมป์มาแน่ๆ มาแน่นอน และจะมาเป็นสักขีพยานการลงนาม ข้อตกลงสันติภาพระหว่างไทยกับกัมพูชาที่เรียกว่ากัวลาลัมเปอร์ Accord นะครับอ่ะทีนี้ไหนๆผู้นำสหรัฐจะมาแล้วนี่ ก่อนจะมาแคโรลีน รีวิตที่เป็นโฆษกทำเนียบขาว บอกว่า ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มิสเตอร์ทรัมป์เนี่ยนะครับจะมาถึงมาเลเซียในวันอาทิตย์ที่ 26 ตุลาคมนี้แหละ แล้วทันทีที่มาถึงมาเลเซียโดนัลด์ทรัมป์ก็จะหารือสองฝ่ายหรือทวิภาคีกับอันวาอิบราฮิม ผู้นำมาเลเซียนะครับ แล้วหลังจากนั้นจะเข้าร่วมการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียน หรือว่าอาเซียน Summit และก็จะมีการจัดงานเลี้ยงอาหารค่ำให้กับบรรดาผู้นำซึ่งหน้าที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของโดนัลด์ทรัมป์ที่มารอบนี้ มาทำหน้าที่เป็นประธานเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามข้อตกลงสันติภาพระหว่างไทยกัมพูชา ที่จะเรียกว่ากัวลาลัมเปอร์ Accord นะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้เมื่อ 28 กรกฎาคม จริง ๆ แล้วเนี่ยไทยกับกัมพูชาเนี่ยมีการลงนามข้อตกลงหยุดยิงที่กัวลาลัมเปอร์มาเลเซียไปแล้วนะครับ ทีนี้ทำเนียบขาวระบุด้วยว่า ภารกิจของทรัมป์นอกจากมาคุยเป็นการเป็นสองฝ่ายกับ ทางผู้นำมาเลเซีย แล้วก็จะมาเป็นสักขีพยานสำคัญระหว่างไทยกัมพูชาแล้วเนี่ยเสร็จภารกิจตรงนี้แล้วทรัมป์จะยังไม่กลับอเมริกานะครับ ทรัมป์จะไปต่อที่โตเกียวในวันจันทร์ที่ 27 เพื่อหารือกับนางซานาเอะทาคาอิจิ นายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของญี่ปุ่นที่เพิ่งจะมารับตำแหน่งเช่นเดียวกัน แล้วหลังจากนั้น 29 ตุลาคมทรัมป์จะไปที่เกาหลีใต้ จะอยู่ร่วมการประชุมสุดยอดผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิกหรือว่า APEC Summit นะครับ ระหว่างวันที่ 31 ตุลาคมถึง 1 พฤศจิกายนนี้ด้วยครับ
โอ้โหก็เรียกว่าอยู่ยาวไปจนถึงต้นเดือนพฤศจิกายนเลยนะคะ
ครับ
ในหลายพื้นที่ในเอเชียนะคะ คุณผู้ชมใน